สบายดีทุกคน มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่ง avocado เนาะ ที่ว่าปลูกไปได้ 7 ปีกว่าแล้ว หาก็เห็นดอกออกมื้อนี้เนาะ พอดีมาหดสวนหดหน่อไม้ก็เลยเห็นดอกเพิ่น ดีใจขนาดทุกคน รอจนฮอด 7 ปีจึงออกเนาะ ปลูกแก่นจะเป็นแนวนี้แหละเนาะ ใช้เวลายาวนาน ถ้าเราเสียบยอดเนาะ เราเสียบยอดจะบ่โดนเนาะ ปีกว่าๆก็ออกแล้วทุกคน จะได้กินนำกันว่าจะลุ้นว่าจะติดหมากหลายหรือน้อยเนาะ ปลูก avocado ไปได้ 5-6 ต้นเนาะ มีต้นเดียวนี่ออก ต้นอื่นก็บ่ทันออกเนาะ ต้นนี้ใหญ่สมบูรณ์กว่าหมู่เนาะ สูงอยู่ประมาณระดับ 4 เมตรเนาะ ปลูกใกล้ๆกับกอไผ่เนาะ ปล่อยน้ำใส่กอไผ่ avocado ก็ได้น้ำพร้อมเนาะ ดอกแล้วทุกคน สิได้กิน avocado แล้ว ปลูกปี 2015 เนาะ นี่ 2022 เราก็เห็นเดือน 1 เนาะ หรือว่าเดือนมกรา เดือนมังกรเนาะ ภาษาลาว ผ่านไปเวลา 7 ปีกว่าๆเนาะ ออกดอกแล้วทุกคน ต้นนี้ยังทุกคน มีแต่ถอนยอดซื่อๆเนาะ ต้นนี้งามอยู่ มันใกล้ต้นไผ่โพด บ่มีพื้นที่เนาะ สวนหลังบ้านปลูกอยู่ เอาไผ่มาใส่นำ ไผ่ได้กินตลอด ได้กินแหนง ได้กินหน่ออยู่ ปล่อยน้ำใส่เลยเนาะ ต้นที่ 3 ทุกคนบัดนี้ ต้นที่ 3 งามอยู่ แต่ว่าไผ่งามหลาย สิได้หาหง่าไผ่ออกอยู่เนาะ บ่ทันมีเวลา ต้นที่ 4 ทุกคน ที่ 4 นี่ บ่งามปานใด แต่ว่าต้นใหญ่มกดีอยู่เนาะ ใหญ่ดีอยู่ ต้นที่ 5 ที่ 5 อยู่กับกอไผ่เลย <laughs> ไผ่งำโพด หน่อยเดียวเนาะ ต้นใหญ่อยู่ ลำใหญ่อยู่ ลำต้นใหญ่ แต่ว่าบ่ทันเป็นดอก บ่ทันออกดอกเนาะ มีต้นเดียวออกดอก โอเค เดี๋ยวมันเป็นหมากหรือติดหมากส่ำใดแล้วสิอัปเดตให้ทุกคนเบิ่ง ต้นนี้ก็อยากออก แต่บ่ทันออก มีแต่ยอด ปงยอดซื่อๆเนาะ มีมะเขียบพร้อม โอเค พ้อกันคลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อ อัปเดตต้น avocado ให้เบิ่งเนาะ